ครับผมครับช่างหนูช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมวันนี้ช่างหนูจะมาชี้แนะเรื่องเหตุผลที่ว่าตู้เย็นไม่ตัดการทำงานตู้เย็นกินไฟค่าไฟเพิ่มขึ้นโดยที่ว่าผิดสังเกตนะครับสาเหตุมาจากอะไรนะครับเช่นตัวนี้ครับยี่ห้อโตชิบ้านะครับผมค่อนข้างอายุจะหลายปีหน่อยนะครับนะครับผมมาดูกันครับว่าสาเหตุที่มันไม่ตัดการทำงานแล้วก็กินไฟนะครับเย็นน้อยนะครับผมมาดูนี่ครับเพราะว่าตู้เย็นนั้นถ้าเราเปิดมาไฟแสงสว่างมีนะครับแต่ถ้าปิดไปแล้วแสงสว่างมันจะดับนะครับ ไฟฉายนะครับผมหรือจะเอาโทรศัพท์มือถือก็ได้ครับเปิดกล้องนะครับเปิดบักไปอย่างนี้ครับก็ใส่ไปในตู้นะครับโอเคนะครับแล้วปิดนะครับทีนี้เรามาสังเกตตรงนี้ครับช่องนี้ครับเราจะเห็นแสงอยู่ครับยางไม่สนิทเขาเรียกว่ามันสึกหรอนะครับมันหดตัวและแข็งนะครับโอเคนะครับนี่ครับมันแข็ง นี่ครับการแนะนำของช่างหนูก็เปลี่ยนก็ได้ครับหาซื้อได้ง่ายๆดีนี่ครับมันเป็นยางสำเร็จรูปนะครับเพราะมันเป็นยางขอบนะครับนี่ครับดูง่ายๆตรงนี้ครับมันเป็นยางขอบเราสามารถแกะแกะมาได้มันเป็นเป็นชุดตามเพจก็มีครับตามร้านขายร้านตัดยางมันก็มีครับเป็นชุดมาสำเร็จมันก็มีนะครับผมหมักแบบนี้ครับตอนนี้เราเห็นด้านล่างแล้วเรามาดูด้านบนมากนะครับเราดูครับดูให้ครบทั้งสองด้านนะครับ แมป ก็เป็นนิดๆเห็นไหมครับสังเกตว่าด้านบนนั้นมันจะรั่วไหลเหมือนกันนะครับเป็นนิดๆครับเราจะลองดึงยางดูก่อนก็ได้ครับดึงขอบยางตัวนี้มา ลองดูก่อนนะครับ ดึงได้ครับไม่ต้องกลัวมันหลุดครับแง่งๆมางี้ครับแล้วก็ปิดเข้าไปนะครับแมปเข้าไปอย่างนี้ครับ อ่าเห็นไหมครับสนิทครับ อ่ายกมาได้หน่อยครับสนิทเลยครับผมมาดูด้านล่างครับทีนี้ครับ เราปิดด้านล่างดูครับเราจะเห็นชัดเจนนะครับถ้าอย่างนี้อาการนี้เราดึงมาคงไม่สนิทนะครับเดี๋ยวช่างหนูจะแนะนำให้อีกแบบหนึ่งนะครับกาวสองหน้านะครับทำดัดแปลงเอาก่อนเพราะว่าบางคนเขาเรียกงบประมาณรอการใช้จ่ายสิ้นเดือนหรือถึงจะเปลี่ยนได้อันนี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าอาจจะใช้ได้ระยะยาวได้นะครับเพราะว่าเป็นเบื้องต้นได้เลยนะครับถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ได้ตลอดนะครับผมนี่ครับเราก็เราก็เอายัดให้ลงร่องลงรอยนะครับหนุนให้หน้ายางให้มันเสมอขึ้นมาหน่อย อย่างนี้นะครับเดี๋ยวลองปิดเข้าไปนะครับ แบบเห็นไหมครับได้ผลนะครับสนิทจึกเลยครับนี่ครับเราก็จะมองไม่เห็นด้านในอ่ะขยับนี้หน่อยหนึ่งเอาให้เข้าด้านเด็ดหมับเข้าไปนะครับใช้ได้ระยะหนึ่งแก้ปัญหาได้เราดัดแปลงตรงนี้เอากาวสองหน้าอัดเข้าไปนะครับมันก็สนิทยังใช้ได้อยู่ไปปีเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันแข็งจนเกินไปแปะอย่างนี้เอาไม่อยู่แล้วผมแนะนำให้เปลี่ยนนะครับอยู่ได้แน่นอนครับยังอยู่ได้อยู่คือว่าถ้ามันรั่วมันจะทำให้ตู้เย็นของเรานั้นไม่ตัดการทำงานนะครับตอนนี้มาดูรูปแบบนะครับมีอีกหนึ่งตู้นะครับผมนี่ครับตู้เย็นหลังนี้ บางทีเราเปิดเราไม่ทันดูเห็นไหมครับมันเป็นอย่างนี้ปิดมันเด้งมาอย่างนี้เราดูอย่างนี้เราเปิดเปิดอย่างนี้เราไม่สนใจอะไรครับ เราก็ไม่รู้ว่านึกว่าตู้เย็นเราสนิทแต่ที่ไหนได้มันไม่สนิทนะครับผม รุ่นใหม่ๆนี้ถ้าเราเปิดด้านล่างชุบแล้วปิดแล้วเปิดด้านบนเลยมันไม่ได้ครับมันดูดระบบมันเป็นสูญญากาศเรากระตุกแรงๆมันจะทำให้ยางขอบนี้มันเด้งออกมาได้นะครับมันเด้งออกมาจากบ่าเห็นไหมครับอย่างนี้มันเด้งออกมาคนบางท่านว่าตู้เย็นไม่เย็นเย็นน้อยนี่ครับสาเหตุค่าไฟขึ้นเพราะอะไรนี่ครับตู้เย็นเราเป็นอย่างนี้ถ้าเจอปัญหาแบบนี้ทำยังไงครับให้ไล่ขอบนะครับนี่ครับไล่ไล่กดกดไปนี่ครับให้มันมันหลุดมาจากบ่าเนื่องโดยว่าเราไป ใช้กำลังกระชากมันเวลาปิดเปิด ปิดบนชุบ เปิดล่างชุบ กระชากออกมา มันจะเปิดไม่ค่อยออก เราก็ใช้แรงกระตุกออกมาดูนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ สนิทปึ๊กเลยครับตอนกดไล่ไล่ร่องนี้ครับ มันหลุดออกมาจากบ่าได้แล้วกดไล่ไล่ให้ครบเลยนะครับ เปิดอย่างนี้ชุบแล้วปิดอย่างนี้เลย แล้วก็ดึงนี่มันจะดูดบางทีก็ตกมา มันทำให้หลุดออกจากบ่าได้นะครับต้องสังเกตดูตู้เย็นในบ้านเลยนะครับ กินค่าไฟไม่เย็นเย็นน้อยนะครับ ผมสรุปง่ายๆว่าวิธีการแก้ปัญหาเฉพาะเบื้องต้น ให้ดูที่ลูกยางก่อนนะครับ วิธีการทดสอบนำไฟฉายหรือโทรศัพท์ก็ได้ครับ แล้วก็ปิดแล้วประตูแล้วก็ส่องดู ดูด้านข้างของตู้เย็นมันเราจะมองเห็นถ้าแสงลอดมาแสดงว่ายางนั้นเขาเรียกว่าหมดสภาพ หรือไม่ว่าขอบยางมันเด้งออกมา เราลองกดไล่ดูตอนไล่ดูแล้วมันไม่เสมอ อะไรอย่างนี้เราก็แนะนำให้หาซื้อมาเปลี่ยน หรือให้ช่างเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับ ผมถ้าเดี๋ยวนี้มันเป็นยางรุ่นเป็นเป็นขอบสำเร็จรูปหาซื้อได้ง่ายนะครับ ผมก็ง่ายๆครับสำหรับตู้เย็นที่กินไฟทำงานไม่ยอมตัดให้สังเกตดูง่ายๆว่าตู้เย็นเรายางประตูสนิทหรือไม่ครับเสื่อมคุณภาพก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ผมโอเคนะครับช่างหนูก็มีสาระได้ดีนำมาบอกสำหรับลูกยางของตู้เย็นนั้น ถ้าเกิดปิดไม่สนิททำให้ตู้เย็นไม่ตัดการทำงานและกินไฟนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ช่างหนูก็นำมาเสนอมีสาระง่ายๆมาให้ดูนะครับ ก็เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ผมฝากติดตามช่างหนูครับเป็นกำลังใจกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างหนูนะครับ ผมสำหรับความรู้นั้นมีทุกคนครับขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะรู้มาก รู้น้อย หรือรู้หรือไม่รู้เท่านั้นเองครับ ผมครับผมครับสวัสดีครับ นี่ครับสนิทแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ ไม่เห็นแสงก็คือจบ หมับเข้าไปนะครับ โอเค